สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรับซื้อเหรียญ ByAonChannel นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมี เหรียญ1บาทนะครับ3แบบนะครับ3พ.ศ.นะครับ ที่ผมกำลังต้องการด่วนนะครับกำลังเปิดรับอยู่ตอนนี้นะครับมาอธิบายอีกรอบนึงครับให้เพื่อนๆที่ส่งรูปมาจะได้เข้าใจนะครับรบกวนให้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับดูให้เข้าใจก่อนครับก่อนที่จะส่งเหรียญมาขายให้ผมนะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหรียญแบบว่า บางเหรียญก็ไม่ได้แบบเป็นเหรียญที่แบบธรรมดาทั่วไปนะครับบางเหรียญผมก็รับสภาพดีนะครับสภาพสวยนะครับต้องดูให้เข้าใจนะครับจะได้ไม่เสียเวลากันนะครับ ผมเลยมาทำคลิปออกมาให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าต้องให้ตั้งใจฟังแล้วกันนะครับนะช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับดูคลิปให้จบนะครับมีแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาขายเหรียญให้ผมนะครับทุกคนนะครับต้องกดติดตามช่องผมก่อนนะครับ กดแจ้งเตือนนะครับกด กระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับไม่พลาดเวลาที่ผมประกาศรับซื้อเหรียญนะครับจะได้รู้ก่อนใครนะครับ โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มมาเลยนะครับเหรียญปีที่1นะครับเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญ1บาทนะครับปี2505นะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างประมาณ800กว่าล้านเหรียญนะครับ แต่ที่ผมรับนะครับจะเป็นแบบไม่ได้พระเศียรขวางพระเศียรอะไรนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรขวางพระเศียรกลับหรืออะไรไอ้พระเศียรตรงอย่างเงี้ยผมก็รับอยู่ดีนะครับแต่นี้เอาแบบที่มันมีแบบ ที่เป็นลักษณะนี้นะครับมีขาแว่นชัดๆอย่างนี้นะครับ รูปแบบที่1นะครับที่ผมรับนะครับ ต้องมีขาแว่นชัดๆและต้องเป็นสภาพสวยเท่านั้นนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผมขอย้ำนะเหรียญรุ่นนี้ต้องเป็นแบบสภาพที่มันแบบ สวยเท่านั้นนะครับเพราะผมรับสภาพสวยนะครับถ้าไม่สวยผมไม่รับเลยนะครับ ดูให้เข้าใจนะครับไม่ได้รับทุกสภาพนะครับต้องรับสภาพแบบนี้นะครับเนี่ย สภาพผิวเดิมๆแบบนี้นะครับแล้วด้านหลังต้องชัดเจนอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ผมรับซื้อไม่แพงนะครับเหรียญละ20 บาทนะครับผมบอกไว้เลยนะครับถ้าสภาพสวยนะครับ แต่ใครอยากขายแพงกว่านี้ก็ต้อง ลองหาเพจอื่นไม่ต้องลองลงขายเองนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ก็ยังไม่ได้รับความนิยมอะไรหรอกครับอันนี้ผมแค่ประกาศรับซื้อว่าผมจะเก็บมาสะสมเท่านั้นนะครับต้องเข้าใจกันด้วยนะครับเหรียญละ100ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับบางคนส่งรูปมาขายผมเหรียญละ100มันฝันเลยครับผมบอกตรงๆว่าฝันไปก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าราคาความเป็นจริงอ่ะคุณต้องไปเช็คราคาความเป็นจริงดูก่อนว่ามันถึงหรือเปล่าแล้วผมซื้อเนี่ยผมไม่ได้ซื้อราคาขายนะไม่ได้ผมไม่ได้ซื้อราคาขายนะราคาที่คนอื่นเขาขายกันผมซื้อไม่ได้หรอกครับผมซื้อไปผมก็เจ๊งเนี่ยครับจริงป่ะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากขายผมเพื่อนๆก็ต้องเข้าใจผมก่อนนะ แต่ถ้าใครดูความรู้ได้ครับไม่ต้องขายผมก็ได้ผมไม่ว่าหรอกนะครับ ผมก็บอกนะผมรับซื้อเท่านี้นะครับจะมาโวยวายอะไรไม่เอานะครับไม่ใช่เด็กนะครับอย่ามางองแงนะครับโตๆแล้วพูดจาชัดเจนนะผมอะโคตรชัดเจนเลยแล้วกัน แต่ถ้าสภาพนี้ผมก็ไม่ได้รับนะครับสภาพนี้ไม่ต้องส่งมาให้เสียเวลานะครับเนี่ย ไม่มีขาแว่นอะไรอย่างนี้นะครับไม่มีขาแว่นหรือว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เป็นสภาพผ่านใช้อย่างนี้ผมไม่รับเลยนะครับลองดูครับลองเทียบดูสภาพมันดูแล้วกันนะครับ ว่าสภาพแบบยังไงนะที่ผมรับไม่รับนะครับ นี่ครับสภาพด้านนี้ผมรับนะสภาพแบบนี้ผมไม่รับนะด้านขวาเนี่ยนะครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับ ผมจะไปแบบเร็วๆนะวันนี้ นี่นะครับอันนี้คือรับอันนี้คือไม่รับนะครับโอเคนะครับเข้าใจนะครับ ถ้าเข้าใจก็ เดี๋ยวผมเปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนรุ่นละ รุ่นต่อไปนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับ ผมก็รับซื้อตลอดนะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ผมจะรับทุกสภาพนะครับนอกจากสภาพที่มันเป็นสนิมเขียวหรือว่าแบบดำๆผมไม่รับนะครับแต่ถ้าเป็นสภาพผ่านใช้ผมก็รับนะครับ รุ่นนี้นะครับพิเศษตรงที่ผมรับทุกสภาพนะครับแต่เป็นสภาพที่มันแบบผ่านกับไอ้สภาพผ่านใช้ทุกสภาพนะครับแต่ถ้าเป็นสภาพแบบ สนิมเขียวหรือว่าเป็นแบบคราบดำๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะครับ เนี่ย อันดับแรกที่ผมต้องการเลยผมก็ต้องการเป็นเหรียญอย่างนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับเนี่ยผิวอย่างนี้นะครับเป็นแบบออกสีเหลืองๆอย่างเงี้ยนะครับทองๆอย่างนี้นะครับอันนี้คือสภาพที่มันสวยนะผ่านใช้งานอย่างสวยนะครับนี่นะครับ ผมรับซื้อได้ประมาณ20 บาทนะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมก็รับซื้อได้20 บาทนะครับ ในสภาพสวยนะครับแต่ถ้าสภาพผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ สภาพหย่อนกว่านี้อาจจะเหลือเหรียญละ10 บาท15 บาทแล้วแต่คุยกันนะครับ ผมรับเยอะนะครับแต่ละรุ่นเนี่ยผมรับเยอะนะรับเยอะรับจำนวนมากยังรับไม่อั้นนะครับถ้ามีก็รีบๆส่งมาขายกันแล้วกันแต่ต้องมีประมาณ10 กว่าเหรียญขึ้นนะครับถึงจะขายได้นะครับ10-20 เหรียญนะครับถึงจะขายได้ถึงจะคุ้มค่าส่งนะครับไม่งั้นไม่คุ้มนะครับนี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเวลาจะแยกสภาพเหรียญนะครับว่ามันสวยหรือไม่สวยนะครับอันดับหนึ่งเราดูขาแว่นเหมือนเดิมครับทุกรุ่นนะครับเราต้องดูขาแว่นของในหลวงร.9นะครับ นี่นะครับเราต้องดูนะครับว่าขาแว่นชัดไหมดวงตาเป็นยังไงเนี่ยครับหู เส้นผมนะครับดูอย่างนี้นะครับ ถ้าขาแว่นชัดอย่างนี้นะครับ ก็ยังสวยนะครับยังสวยอยู่นะครับมันอาจจะมีแบบไม่สวยบ้างหรือสวยบ้างแล้วแต่ค้าเขากันไปนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากขายสภาพสวยเพื่อนๆก็ต้องแยกมากลุ่มหนึ่งนะครับส่งรูปมาดูให้กลุ่มหนึ่งว่าเหรียญนี้สภาพสวยนะมีอยู่15เหรียญ20เหรียญและเหรียญสภาพไม่สวยมี20เหรียญอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ จะได้ไม่สับสนนะครับจะได้แยกเป็นราคาให้นะครับและตรงด้านหลังนะครับตรงพญาครุฑเนี่ยครับหน้าต้องแบบว่าไม่เรียบแบนไม่อะไรครับต้องแบบประมาณนี้อย่างน้อยต้องแบบประมาณนี้นะครับ ในเหรียญที่ผมรับนะครับ นี่นะครับดูนะครับ ดูและดูให้เข้าใจนะครับไม่ได้ว่าส่งกันมาตะบี้ตะบันส่งกันมาให้ผมปวดหัวนะครับ แล้วก็อย่ามาโวยวายนะครับผมบอกราคารับซื้อไปแล้วนะครับว่าผมรับซื้อได้ไม่เกิน20 บาทนะครับ ผมชัดเจนแล้วนะคุณชัดเจนหรือยังแค่นั้นเองนะครับดูคลิปผมดูและฟังให้มันทุกตัวอักษรที่ผมพูดไปเนี่ยครับ ผมไม่มีมาพูดอะไรไร้สาระด้วยอ่ะลองดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับอย่างนี้นะครับผมรับนะครับ20 บาทนะครับ เหมือนอย่างที่ผมเคยบอกนะครับถ้าขายคนอื่นขายแพงกว่าได้ขายไปเลยครับไม่ต้องมาขายผมนะ ผมไม่อยากให้คนขายผมมาได้นะถ้ามันคิดว่ามันราคาถูกไปก็อย่ามาขายผมหรือว่าคุณมีช่องทางอื่นที่มันขายแพงกว่าคุณก็ขายได้ครับผมยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่แบบมีช่องทางขายที่มันแพงกว่านี่ผมพูดจากใจจริงนะครับ ไม่ได้แบบมาพูดเสแสร้งนะเนี่ย แต่ถ้าใครไม่มีทางเลือกที่จะขายหรืออยากขายผมอ่ะผมก็ซื้อได้ประมาณนี้นะครับต้องเข้าใจผมด้วยนะครับเหรียญที่สภาพไม่สวยนะครับคือเหรียญที่มีขาแว่นเรียบๆอย่างนี้นะครับคือสภาพที่มันไม่สวยนะครับ ดูตรงนี้แหละครับ ไอผิวยังไม่เท่าไหร่ครับดูตรงนี้นะครับอันดับหนึ่งต้องดูตรงขาแว่นในหลวงร.9นะครับที่มันสภาพไม่สวยมันจะเรียบอย่างนี้นะครับเห็นไหม และด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยอันนี้เห็นไหมครับมีคราบตรงนกตรงพญาครุฑเห็นไหมเนี่ยก็คือไม่สวยเหรียญที่ผ่านการใช้นะครับจะมีคราบอยู่ในน่องหนังสืออย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เวลาแยกก็แยกกันประมาณนี้นะครับเราอย่าใช้ความรู้สึกแยกนะครับเราใช้ความเป็นจริงแยกนะครับเราอย่าใช้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเหรียญของเราสวยไม่สวยนะครับไม่เอานะครับเราอย่ามโนนะครับเราอย่ามโนนะครับขายของเราอย่ามโนนะครับเราต้องเอาความเป็นจริงนะ เหรียญนี้คือเหรียญสวยนะครับเหรียญนี้คือเหรียญไม่สวยนะครับดูนะครับดูนะครับด้านซ้ายมือคือเหรียญสวยนะครับด้านขวามือคือเหรียญไม่สวยนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ผมรับหมดนะครับพระเศียรขวางพระเศียรตรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับพระเศียรธรรมดาผมก็รับนะครับรุ่นเนี้ยทุกรุ่นนะครับผมรับหมดนะครับ ใน3รุ่นเนี้ยนี่คือสวยนี่คือไม่สวยนะครับ โอเคนะครับเข้าใจนะครับวันนี้ผมก็ไปแบบเร็วๆแล้วกันนะ เปลี่ยนเลยนะครับเปลี่ยนรุ่นนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ผมจะรับแค่เป็นบล็อกเดียวนะครับบล็อกเดียวนะครับไม่ได้รับทุกบล็อกนะครับรุ่นนี้ต้องฟังให้เข้าใจนะครับเพราะเหรียญรุ่นนี้นะมันจะมีมูลค่ารับซื้อนะมากกว่านะครับถ้าเป็นตามที่ผมบอกนะครับก็เหรียญละ50 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นปกติผมไม่ได้รับนะฟังนะครับฟังนะครับ โอเคนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมันจะมีด้วยกันอยู่2บล็อกนะครับต้องแยกก่อนนะครับอันนี้คือเหรียญสภาพสวยนะครับแต่ผมไม่ได้รับบล็อกนี้นะ อันนี้คือบล็อกผู้ยาวนะครับอันนี้คือบล็อกผู้ยาวนะครับ ผู้ยาวแยกยังไงก็เหมือนที่ผมเคยบอกไปนะครับดูตรงตัวหนังสือเนี่ยไอตัวทหารตัวแรกนะครับถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือผู้ยาวนะครับถ้าเป็นเกล็ดของหงส์นะครับเรือหงส์นะครับมันติดชัดๆอย่างนี้ก็คือผู้ยาวนะครับเหรียญผู้ยาวรุ่นนี้ผมไม่ได้รับนะครับผมจะรับเป็นเหรียญผู้สั้นนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผู้สั้นที่ผมรับเป็นยังไงต้องดูนะครับไม่ได้ผู้สั้นแบบปกตินะครับ นี่นะครับ ผู้สั้นเนี่ยแยกดูตรงหัวปอปานหัวจะใหญ่กว่า ของผู้ยาวนะครับเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆนะครับไม่อธิบายอาจจะต้องตั้งใจฟังกันหน่อยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเกล็ดของหงส์เนี่ยครับตรงนี้เกล็ดจะติดไม่ชัดนะครับจะไม่คมไม่ชัดนะครับจะติดแบบเรืองรางนะครับแล้วก็มีทหารเนี่ยครับตัวใหญ่นะครับตัวอ้วนๆอยู่นี้นะครับจะดูตัวอ้วนกว่าเป็นผู้ยาวนะครับเหรียญผู้สั้นนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับรายละเอียดจะไม่คมชัดนะครับเท่าเหรียญผู้ยาวนะครับเอาง่ายๆนะครับ แต่เหรียญที่ผมจะมารับนะครับก็คือเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญผู้สั้นนะครับแต่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะมีเพื่อนๆบางคนส่งรูปมาก็ไม่เข้าใจหาว่าผมไม่รับซื้อจริงนะครับคุณต้องฟังก่อนนะครับว่าผมรับซื้อเป็นแบบไหนนะครับผู้สั้นเป็นแบบไหนนะครับเหรียญละ50 บาทนะครับสภาพสวยนะครับ นี่นะครับ อันดับหนึ่งนะครับดูก่อนเป็นผู้สั้นใช่ไหมนี่นะครับ เกล็ดหงนะครับมันจะไม่ชัดอย่างนี้นะครับแล้วก็เนี่ยครับทหารจะตัวอ้วนนะครับตัวแรกทหารอ้วนๆนะครับแล้วดูตรงนี้ครับดูตรงวงเดือนนี่ครับด้านหลังเนี่ยครับเนี่ยไล่มาทั้งรอบเหรียญนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเส้นวงเดือนครับไล่มาตามใต้เรือนะครับเห็นไหม เส้นวงเดือนก็คือเส้นที่มันออกกลมๆนะครับเห็นไหมครับเราน่าจะรู้กันนะเนี่ยครับแล้วมันไล่ขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะรอบทั้งเหรียญเลยครับถ้าลองสังเกตดีๆนะครับ แต่นี้ผมไล่กล้องแบบไล่เร็วๆนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเส้นวงเดือนด้านหลังนะครับเห็นไหมมันก็จะวนมาถึงด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะครับรอบทั้งเหรียญนะครับต้องรอบทั้งเหรียญนะครับไม่ได้ว่าแบบว่ามีนิดเดียวแล้วก็มาขายผมก็ไม่รับนะครับผมจะรับที่มันเป็นวงเดือนรอบทั้งเหรียญนะครับถ้าลองส่องกับไฟดูเห็นไหมครับเนี่ยครับลักษณะแบบนี้นะที่ผมรับนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มีเท่าไหร่ผมรับไม่อั้นนะครับเอาง่ายๆแล้วกันขอให้มันเป็นแบบนี้แล้วกันนะ แต่ไม่ได้เป็นผู้สั้นธรรมดานะครับเป็นฟังให้ดีๆนะไม่ได้ผู้สั้นธรรมดานะเป็นผู้สั้นบล็อกวงเดือนเท่านั้นนะครับ นี่นะครับต้องแบบอย่างนี้นะครับวงเดือนอย่างนี้นะเห็นไหมครับ ผมว่าน่าจะเห็นอยู่นะเพราะว่ามันก็ชัดเจนนะครับวงเดือนเหรียญเนี่ยนะครับ ผมมีอยู่หลายเหรียญนะครับไม่ได้ว่ามีเหรียญผมเหรียญเดียวนะต้องเข้าใจกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ต้องเป็นสภาพสวยนะครับสภาพไม่สวยก็ไม่ถึง50 บาทนะครับแต่ผมรับทุกสภาพนะถ้าเป็นวงเดือนนะครับ ตั้งแต่10ถึง50อ่ะเอาง่ายๆแล้วกันถ้าเป็นสภาพขี้เหร่มากก็เลยอาจจะเหลือ10 บาทนะครับแต่ถ้าสภาพสวยก็อาจจะ50นะครับแล้วแต่การตกลงกันสำหรับคนขายกับคนซื้อนะครับต้องเข้าใจนะครับ เหรียญนี้นะผู้ยาวไม่รับนะครับผู้ยาวไม่รับผู้สั้นไม่รับนะครับรับเป็นผู้สั้นเป็นบล็อกวงเดือนแบบนี้นะครับย้ำนะครับรับเป็นบล็อกวงเดือนนะครับผู้สั้นย้ำเป็นบล็อกวงเดือนเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ส่วนเพื่อนคนไหนครับถ้ามีเหรียญที่ผมต้องการนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด แจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับแล้วก็แอดไลน์มานะครับ ที่ Line ID นะครับ AON นะครับ CHANNEL 888นะครับ On Channel 888นะครับ เข้ามาแอดไลน์เข้ามาแล้วส่งรูปภาพมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับแต่ผมอาจจะอ่านช้าหน่อยนะครับ อาจจะอ่านแบบไม่ทันใจเพื่อนๆครับต้องใจเย็นๆนะครับเพราะคนส่งรูปมาเยอะแยะแล้วผมต้องดูรูปของแต่ละคนให้ละเอียดแล้วก็ผมก็ตอบให้ทุกคนนะครับไม่มีผมอ่านแล้วเงียบนะผมยังตอบให้ทุกคนอยู่นะครับถ้าทุกคนไม่กวนนะครับไม่กวนประสาทนะครับ ถ้าคนส่งมาไม่กวนบาทานะครับผมก็ตอบให้ทุกคนนะครับเพราะมันมีพวกเกียนมันส่งมาก็มีนะครับ นะครับไอ้พวกเกียร์หรือพวกงองแงพวกไม่เข้าใจโลกมันมีหมดแหละครับในที่ส่งมานะครับ แต่คุณเลือกเอาว่าคุณจะเป็นคนประเภทไหนนะครับคนที่พูดจาภาษามนุษย์รู้เรื่องหรือว่าคนที่พูดไม่รู้เรื่องนะครับถ้าคนไหนพูดรู้เรื่องผมก็ตอบให้นะครับผมเป็นคนมีมารยาทดีนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ โอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมก็ ต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขออภัยเพื่อนๆนะครับวันนี้อาจจะเร็วๆหน่อยนะครับ แต่แบบเอาให้มันแบบกระชับและชัดเจนนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับฟังคลิปผมจบนะครับ และเข้าใจนะครับช่วยกด1ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ1รวมๆเลยนะครับ1 1เลข1นะ1รวมๆเลยครับถ้าใครกด1นะครับขอให้มีโชคมีลาภนะครับ ถูกหวยร่ำรวยนะครับงวดวันที่16นี้นะครับไม่ต้องไกลๆนะครับงวดวันที่16มีนานี้นะครับ2564นะครับโอเคนะครับ ถ้าถูกก็อย่าลืมผมแล้วกันนะโอเคนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณและสวัสดีครับ